นี่ครับอันนี้พี่ปอบนะครับพี่ปอบตัวประทะกับพี่บ้านะครับตอนนี้ไม่รู้ใครชนะนะครับต้องดูกันไปยาวๆนะครับตอนนี้ดดดูเือตอนนี้พี่ปอบกําลังมาครับตอนนี้พี่ปอบดึงกางเกงกระชากกางเกงนะครับตอนเห็นอย่างนั้นเปล่าเลยเฮ็ดชมเฮ็ดชมป่าโตบางอย่างเหรอหน่เฮ็ดจะเร้าป้าหนิไปเฮ็ดจะเร้าจะตีไรมาเนิจะเบ็ดจะเบ็ดจ่เบ็ดบ่เออ มาใส่เหงื่อเนี้ยทีอย่งใหญ่ปลาคอเนี่เหยื่อ้อยเลยเหงื่อ้อยเหงื่อ้อยเนอันเสียบ้อยเลยเหงื่อ้อยนี่อันยังี้รแด่วอเะขีขี้ดดเฮรเสียบ้อยขีวเสียบปากเข้าแล้วก็้อยเวรบ่บ่กิ้น่ะทอตลาดนะพวกิีนะคนบวกินเอ่คือพี่บ่ายเป็นพี่บ่านี่เนาะมะเร็งเลยมะรำนี่เนาะมอรำมาเมาลำเด้อห่อหัน นี่แค่เริ่มต้นเออออเเริ่มต้นจริงๆมันยาวนักกว่านี้โอ้ยลองยาวบางลูกจักก่อนนี่เอาเอาเอพียงงั้นเราเพี่น้องินเอ็ดี่บรรยากาศอขอมาขอมาเอาแต่เอาตามเทียนมอลำมันต้องอันนั้นเลยสบายใจเลยแบบว่าที่ถนัดนะเอาแบบถนัดป่ะเอามาถนัดเลยคอยป้าเข้ากุ้งตามหาแผ่น ญาน้องคิดหลายหลายเบื่อโทรให้ไว้อยากกินต้มปลาแต่พี่ไปอยู่เห็นแล้วก็ว่าคือว่ามาเห็นยังชุดๆมาได้หน่อย วั้ยชื่ออยู่ตลาดนี่ก็แพงเนะนี่ไรแพงไหมไรไรวัวเยอะแต่เราบอกินของตลาดบ่บกินบกินของให้เองของให้เองวะไหนโอ้ยดยอดเลยนะว่าเนาะอุ้ยนะานาตาคือจุกจีเบิึงวิธีสำแหลปลานะครับนะโอ้ดูวิธีสำแหลปลานะครับแล้วมึงเอาชีพนะครับตอนเนี้ยเจ้าเอาแบบใบมีเงินเนื้อในกลางเลยบ่เนี้ยบ่มีอลไรเลยมาบ่มีเนื้อในกลางเลยโอ้ยหยอดเนี่ยยังดีดูเสียนเลยเนาะ ไปแก่แน่เลยฮะพี่นะาพี่นะจะอุ้มพี่นาหน้เอออุ้มมาเออแมงน้องพี่น้องเอฟซีมาทถ่วงอนาลักเท่าของอนาเกียเมืินหน้าตาเขาจะเหมือนจริงจกแต่ก็ก็ครบได้อยู่นะอ่าแต่ครบได้อยู่นะครับเขาขยันทำปลาทำมากินนะครับผนเห็นได้ไลยเห็นแต่ว่าบ้าบ้าติดใจติดใจนะแต่บ้าติดใจต่ใจสมองยังไม่บ้านะครับมาแล้วครับ เขายังทามันสมทาสมปอกสมป้าได้เด้เฮ็ดเฮ็ดได้ทุกอย่างแต่ก่อนนักรนีกินหญ้าช่วงนี้ไปไปพึ่งมาจากิที่ทันหญากินตุ้มบ้านเนี่ยตุ้มบ่านอะไรตุผมบ้านอะไรนี่ฮะผึ่งปุ้่มสาวเลยตอนนี้เนี่ยซอันซเกตอีกแล้วชอบคนป้ายังอยู่โอ้ปิดมาเนี่ยเสียชมจ็กโต้บะนี่เฮ็ดสี่สี่สี่โต้เลยเหรอโอ้้ผูแท่งชายแตกน้องนี่พี่บ้าบโมโหเลยครับตอนนี้ผิวแบบโมโหแล้วครับ ผี่บ้ากำลังอลาวาดนะครับตอนนี้บุญญาพี่บ้ามันมารับมันมันมารับอันนี้พี่บ้าว่นี่นี่ครับอันนี้พี่ปอบเลครับพี่ปอบอูประทกับพี่บ้านะครับตอนนี้ไม่รู้ใครชนะนะครับต้องดูกันไปยาวๆนะครับตอนนี้ตอนนี้พี่ปอบกำลังมาครับ ตอนนี้พี่ป๊อบดึงกางเกงกระชากกางเกงนะครับตอนนี้พี่ป๊อบเลยครับพี่ป๊อบกำลังกินพี่บ้านะครับตอนนี้อ๋พี่บ้าเดินหนีแล้วครับพี่บ้ากลัวพี่ป๊อบเจ้าึ้นเอาวโอ้พี่ป๊อบพี่ป๊อบเดินหนีวะพี่ไวขนาดเลยซิมมือเลยเนาะโอ้ไปเคยเห็ดเป็นขั้วมาบ่เคยเแบบว่าขั้วมาบ่แบบว่าเห็ดร้านอาหารมันไม่เคยบ้างบ่เคยได้เคยได้เคยบ่เมื่อก่อนนี่เป็นเซฟเออครับบมื่อกแล้าวว่าเขานับรถนี่คอยน้าบ่ อ้ยฮะขั้นแมนเอาฮว่าออขึ้นมาไฮะบ้าก็แมนขั้นฮว่าออกขึ้นมาไงจับซีนาวบ่อ้ยแต่กอนว่าวาเนาวบ่เห็นยังต่กอนฮะอ้ยยำนาวให้ไปบุเป็นบ่อ้ยเาเดอาว่าวนาวโลดว่านี่นาวโลดขั้นจุเจว่าเลยนาวเลยว่ายะนี้นงานยัง้ย เอาส่งน้ำแข็งมาก่อนไปแข็งไี้ยังเอาไปบุเป็นบ่นั่นแหละเขาพยายามเอาเออน้ำเขาัดหน่อได้ด้วยโอ้ยเดี๋ยวนี่แล้วเขาไหลออกจากน้ำแข็งบ่เขาไปอยู่ร้านอาหารเออไปเห็ดไังนะแบบนี้แหละเห็ดคขาเป็ดกินมีแต่ว่าแซ่ยมในเหลื่อยนะซื้อไปไดีเหรเออลูกค้าวมาเคยซิ้เขาเลยไหลออกมันโมเมนต์เพียงนั้น ท้องช้ามือมา,า ет, กละเนี่ยเจ้าองล่านเขามาชิมเอออะไรนี่นะเมก่นะครับไม่เอ่อิใหนี่งเนะหอสมเนี่ยหอสมเออหอสมนี่แหลงคนอกอรนี่แหนอกโรงงานนี่แหนอกหนอกจงนอกพูดนะนอกโรงงานอ่ยยังมีดลูกข่ายอยเนาะนี่ผมมาเข้มผมาเข้มกันเนาะต้องแบบคนขกันะเนาะคนคือายกัน ว่าจะทำแหลกหักเนาะบ่ให้เลือกกลางแค่ไหนเนาะโอ้โหสีมือเนี่ยเนาะสีมือได้ยังบ่ออะไรอ่ะนายบอกนี่ยังได้ยังได้โอ้สีตีนนี่ยทำได้นั่งได้นี่สีมือนี่ยทำนี่เนาะสีมือคอนซีตินนี่เมินฮะคอนซีตินนี่มินซีตีนกว่านี้อีกก้อนนี้นะคอซีตีนมาจากไหนมินเมินเมินมือนี่เล่นเล่นมาได้พี่น้องเยนี่เล่นมาได้นี่เออโบได้ซื้อมาจะตลกตลาดได้โบได้จัดฉอกจัดฉากได้พี่น้องเอ้หนี่ อ่ามาตะบกไก่อย่างเลยนี่ไผไสนี่ไผไสพุ่นเลยปทุมพุ่พุ่นน่ะปทุมโอ้ไปไสเอาตได้ตได้น่ะส่ตไต่งไหท่งนาคือบ้านเฮาดโอ้อดหิวับหิวนได้เลิกงานมาแล้วก็ไปเจ้าคือไปได้แท้น่ะเขาบ่ว่าบ่ส่เบ็ดบ่มีบ่มีบ่มีบ่่เขาว่าเฮาก็แลนีบ่อือมือมือแงฮะเพื่อนหลายบ่อือส่มือแงครับโอ้เพื่อนมาสน่ะอยู่ในันน

ma ma, ơ này bài bay thì bay, bật mâm nhọn tới, hả? Nào, bà có vui Bà oh. có vui đại đó đây đây sao bà này xà, đây, tiền đi tiền, tiền, tiền mượn sai, ồ, lúc đi nói, vừa chỉ đại nên ca, xả mượn xả khứu đấy, nó lắp mua đây nó non, non, đúng Nó non luôn เฮ้องนี่แะนอนก็นอนดมขี่ลูกขี่ลานเห็นไหมจําเป็นเวลาได้ขี่มาใช่ไหมนะขี่ลูกลานไปตะแก่ทิขก่อนนะนะสู้ว่าลูกลานกันเนาะอดอดไอ้อดบ่อดอดต้งน้อยเดียวหนึ่งเขาเป็นยังไงนะคนเราบ่นก็บอกเขาเรียแล้วอดจัมน้อยเดียวหนึ่งงั้นทราก็เอาได้พี่น้องยอดลี ยุ่งจนมมามายปกติยุ่งได้เออมือน้องลีเขาก็จนหามจดาจ้าว่อะจำเป็นเออต้องอดต้องอดในเรืงขนึ่งโบวยเฮียว่แล้วะไรก้นเนาะโอ้ขบวแล้วได้ยังงไม่ได้ะว่ามเนาะบมมีเงินก็เห็นอะไรอ่ำน่ำแล้วเข้าห้ท่าแป๊ะแป๊ะกนจังือมากเล กระพุ้ยนึงว่าทันเจี๊ยไปไงป้ยังไป้งานงนะแป้งคอนเทนต์บ่อันแป้งอันบ่เป็นคอนเทนต์ไหม TOE แป้ง TOE โอ้ยี่ห้อมันใช่หรือยี่ห้ออะไร TOE นี่นี่แหละแต่ใส่ในนาข้าวเลยเจ้าน้องคำตั้นน้องคำตั้นน้องคำตั้นเออคำเมนอ้อยมันก็ชิโฟชิสั่นชิสั่นเออบ่ันว่าต่อมาก ทำตันต่อมากระแป้งนี่แหละที่เขาสั่งมานี่แหละแงไแงเช่ไหมโอ้ยโอ้ยนึงผมไม่นบุบบงนแสนกีบแสนลำบากแสนน้ำหนีกแสนลำบากออ่มเน่แมนนเซียมเายะเซียเอ้เจ้าไหนอาน้ำเลยขนอกประทแป้งนอนบุลับ เออจาต้องอาแปงตลอด้ยอาแปงมาบังชงก็ขั้นมนุ่งดีๆกับอะไรเออขั้นมืเไานี้ราจะคูสงส่สงมันโมเมนนุ่งนุ่งนุ่งอ๋ออไร้เรีนกีตาร์ไปเขาสั่งมาแต่ใครสิงคโปร์โอ้โจริงๆมาเป็นคนดีเลยมาเป็นคนดีแมนคนดีเลยมาเคยห่อเคยเขียนมึงไปเรื่อรอ บอกลางเลนี่ฮะบอตัวเตองลยเพชรไ่ก็ฮเป็นคนนี้เป็นคนี้ไหนเป็นคนนี้เงั้งเออเออเขายู่เออมากเชี่อเาฮเออเออเอดีดีเป็นบางครั้งเออเออมีเขาให่มากฮะไอ้ได้เห็่ดีไดีปด้เนาะบางคนเนาะ ดีดีเป็นบางครั้งอะนะแต่จริงๆเขาก็เป็นคนดีอยู่เบิ่งเออเออเออเจ้าเบิ่งขนาไหนเบิ่งเองไหนเบิ่งเองไหนแต่แต่คนมากวนให้หายได้แต่ดีดีเเออดีเป็นบางครั้งนะแต่คนมากวนทยไปเผ็ดกินดีโอ้ยหายเผ็ดเผ็ดกินในเพิ่นได้เพิ่นอยากกินเพียงแต่เผ็ดให้กินเนี่ยเผ็ดกรตุ้ใจหายได้เพื่อบม่ได้กินอีกเอม่ได้กินแล้วหายด้ อยังโตเลยยังกี่โติแล้วนี่ตัวเดียวนี่นะบ่ตท่าแล้วบ่นี่โตุดท้ามอเนี่ยะกวนลยนี่กวนมอได้กน่มอไรฮะเออกยึดเพงก่าเห็มเลยบาเอได้ห้องกับิมขุไม่มเมะนี่แหละเนนมืโดพี่บ่านี่ก็มอ เฮาเฮเฮาก็ว่าเป็นเป็นคนนีอยู่อะไรไม่้จานบ้าอีบ่ลูกคนบ้ายิ่มรับโว่นบ้าบ้าบบ้าบ้า่ยอมหับเจ้านบ้เจ้ายองมรับเจ้า็นบ้าคนบ้าบบ้าบ้าเด็ยังเดนี่ฮะบุคือนับเอาบุคืลแค่ไหนฮะนี้บุคคลอะ

มันบ่ถืกแล้วนี่หน่อยอู้มันบ่ถืกมันบ่ได้มากินข้าวเลยโอ๊ย <laughs> <laughs>